วันที่สามติดเชื้อ หกพันสองร้อย เชื้อ แปดพันหกร้อยแปดสิบห้า เสียชีวิต ห้าสิบหก วันที่สิบสี่ตัวเลขก็กระโดดสูงขึ้นไปอีกครับ เก้าพันสามร้อยสิบเจ็ดรายติดเชื้อ เสียชีวิตแปดสิบเจ็ดคนวันที่สิบห้าสูงขึ้นมาอีกครับ เก้าพันหนึ่งร้อย แปดสิบหก เสียชีวิตเก้าสิบหกราย วันที่สิบหกก็ติดเชื้อมากกว่า เก้าพัน ครับ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง ราย เสียชีวิตหกสิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ด ตัวเลขกระโดดขึ้น จากหลักพันเป็นหลักหมื่น วันที่สิบเจ็ดติดเชื้อ หนึ่งหมื่นแปดสิบสอง รายเสียชีวิตหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ราย วันที่สิบแปดครับ ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายเสียชีวิตหนึ่งร้อยหนึ่งราย วันที่สิบเก้าตัวเลขก็ยังสูงขึ้นนะครับติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ รายเสียชีวิต แปดสิบเอ็ด วันที่ยี่สิบติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า รายเสียชีวิตแปดสิบราย วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสอง ราย เสียชีวิตหนึ่งร้อยแปดราย และตัวเลขก็กระโดดสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง วันที่ยี่สิบสอง หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ หกร้อยหกสิบห้า เสียชีวิต แปดสิบเจ็ด วันที่ยี่สิบสามขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า รายติดเชื้อเสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบสี่ราย วันที่ยี่สิบสี่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ รายเสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบเก้า ราย วันที่ยี่สิบห้านะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้า รายเสียชีวิตหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย วันที่ยี่สิบหก หนึ่งหมื่นห้าพัน สามร้อยเจ็ดสิบหก รายเสียชีวิตแปดสิบเจ็ดวันที่ยี่สิบเจ็ด หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบแปด ราย วันที่ยี่สิบแปดครับ กระโดดขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสาม รายเสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบสามวันที่ยี่สิบเก้าเมื่อวานนี้ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หกร้อยหกสิบเก้า ราย เสียชีวิต หนึ่งร้อยหกสิบห้า รายวันนี้ท่านทั้งหลายครับ เสียชีวิต หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้า รายเสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย มีผู้ติดเชื้อ โควิดในประเทศไทยเนี่ย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ห้าร้อย สิบสอง รายนะ ครึ่งล้านแล้ว ที่ติดเชื้อโควิด หนึ่งปีกว่าๆที่พลเอกประยุทธ์ ดูแลการระบาดของไวรัสโควิด มีผู้ติดเชื้อแล้วครึ่งล้านนะครับห้าแสนกว่าคน ยังมีคนที่อยู่ในการรักษาพยาบาลอีก หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน คน สองแสน คนนะครับกำลังรักษาอยู่และผู้ป่วยที่อยู่ในขั้นวิกฤตเนี่ยท่านทั้งหลายครับ เป็นหมื่นคน เสียชีวิตสะสมวันนี้เกือบ ห้าพัน แล้ว นี่คือความล้มเหลว ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ การเยียวยาไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่มี ถึงมีก็ ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้น แล้วเมื่อมันล้มเหลวอย่างนี้ จะให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศรับได้อย่างไร ก็ต้องบอกกันนะครับว่า มันถึงเวลาแล้วที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ จะต้องลุกขึ้นมากำจัด เผด็จการประยุทธ์ ให้มันหมดจากอำนาจ อย่างจริงๆอย่างจังแล้วครับ ผมก็รู้ว่าพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยจริงจังในการที่จะไล่พลเอกประยุทธ์แต่วันนี้เราต้องเสียสละกันจริงๆจังๆนะครับ ต้องทำให้สอดคล้องต้องกัน การเคลื่อนไหวต้องสอดคล้องกัน ในสภา พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยก็ทำไป นอกสภาประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยก็ทำไป ทำร่วมกันครับใครไล่พลเอกประยุทธ์ใครที่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเราคือพี่น้องกัน ท่านจำเรื่องนี้ไหม ไม่ว่าเขาจะเป็นสสเป็นนักการเมือง ที่อยู่ในสภาแต่หากเขานี่ต้องการไล่พลเอกประยุทธ์เขาก็คือพี่น้องกับเรา ใครก็ตามที่อยู่นอกสภา ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดเราอย่าติดยึดตัวบุคคล ใครก็ตาม ที่ลุกออกมาขับไล่พลเอกประยุทธ์ไม่ว่าอดีตเขาจะทำอะไรมา ไม่ว่าในอดีตเขาจะมีความคิดเห็น ทางการเมืองที่ไม่สอดคล้องกับเราไม่ตรงกับเราหรือเรามองว่าความคิดทางการเมืองนั้นอยู่ตรงข้ามกับเราเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราแต่วันนี้ เขาได้ออกมาขับไล่พลเอกประยุทธ์เราต้องถือว่าคนเหล่านี้เป็นพี่น้องของเรา เพราะคนที่ไล่ประยุทธ์ทุกคนเราเป็นพี่น้องกัน พี่น้องกันต้องสามัคคีกันครับต้องรวมพลังกัน ไม่ว่าใครจะจัดที่ไหนในวันที่หนึ่งสิงหาคมจัดที่วงเวียนใหญ่แล้วเคลื่อนมาที่วิภาวดีรังสิตจัดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วเคลื่อนมาที่ วิภาวดีรังสิตจัดที่ราชประสงค์แล้วเคลื่อนขบวนมาที่วิภาวดีรังสิตหรือผมคณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยตั้งหัวขบวนที่เลียบด่วนรามอินทรา จะเคลื่อนขบวนไปที่วิภาวดีรังสิตหรือพี่น้องที่อยู่ทางรังสิตปทุมตั้งหัวขบวนอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์คบางคนตั้งอยู่ที่ดอนเมืองเนี่ยแล้วจะเคลื่อนขบวนมา ที่วิภาวดีรังสิตหน้าบ้านพลเอกประยุทธ์ เราคือพี่น้องกันครับ พี่น้องชาวนครปฐมที่ตั้งขบวนจากพระปฐมเจดีย์จะเคลื่อนเข้ามา ที่วิภาวดีรังสิตมาบ้านพลเอกประยุทธ์เราคือพี่น้องกันครับพี่น้องชาวนนทบุรีตั้งขบวนมา จากแครายเคลื่อนเข้ามาที่วิภาวดีรังสิตเพื่อไล่ประยุทธ์เราคือพี่น้องกันครับที่ปทุมที่ธัญบุรีที่ชลบุรีตั้งขบวนมาจากสมุทรปราการนะครับ จะเอาบริเวณหน้าศาลากลางเก่าหรือสถานที่ไหนก็ให้นัดกันแล้วเคลื่อนมา ที่วิภาวดีไล่พลเอกประยุทธ์เราคือพี่น้องกัน พี่น้องชาวขอนแก่นพี่น้องชาวเชียงรายชาวเชียงใหม่พี่น้องอีกหลายสิบจังหวัดนะครับทั้งอุบลทั้งสุรินทร์ทั้งศรีสะเกษ พี่น้องทางใต้สงขลาภูเก็ตนะครับยะลาปัตตานี พี่น้องที่อยู่นครศรีธรรมราชสงขลานะครับที่อยู่ตรังสตูล ไล่ขึ้นมาระนอง ประจวบคีรีขันธ์พี่น้องที่อยู่ภาคกลางกาญจนบุรีสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทอยุธยา อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีใครก็ตามที่ขับไล่พลเอกประยุทธ์ในวันที่หนึ่งสิงหาคม เราคือพี่น้องกันพี่น้องชาวพิษณุโลกพี่น้องชาวสุโขทัยจังหวัดตราดนะครับนครสวรรค์ที่กำลังจะนัดกันอยู่จะรวมพลกันในวันที่หนึ่ง สิงหาคม เราคือพี่น้องกันครับ เราเป็นพี่น้องกันเราเป็นพี่น้องร่วมอุดมการณ์เดียวกันอุดมการณ์ประชาธิปไตย เราเป็นพี่น้องกันที่ร่วมกันเสียสละเพื่อกำจัดเพื่อโค่นเผด็จการตนสุดท้ายตัวสุดท้ายของประเทศไทยเราเป็นพี่น้องกันที่จะร่วมกันสถาปนาการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความเท่าเทียมกันให้มีรัฐสวัสดิการให้เงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์ถูกใช้ไปเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงเราคือพี่น้องกัน นี่คือความเป็นพี่น้องที่ยิ่งใหญ่ เป็นสายธารที่เชื่อมความสัมพันธ์ของอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ในการจะเปลี่ยนแปลงประเทศจากเผด็จการเป็นประชาธิปไตย เราพร้อมที่จะจับมือร่วมกับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนครับ เราจะเดินหน้า เพื่อที่จะโค่นเผด็จการประยุทธ์ด้วยกัน เราจะเริ่มหนึ่งสิงหาคม เพื่อที่จะขับไล่ประยุทธ์อย่างจริงๆจังๆประยุทธ์ไม่ออกเราจะไม่ยอมนี่คือเป้าหมายนี่คืออุดมการณ์ของ ภาคประชาชน วันนี้ผมไทยกรพลสุวรรณต้องขอลาพี่น้องนะครับทั้งจาก TikTok ทั้งจาก Facebook Live ก็ขอลาท่านไปก่อนครับมีโอกาสก็จะมาพูดคุยกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ